อย่าหาทำพินัยกรรมแบบเขียนเองด้วยลายมือ ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนแนะนำให้ทำพินัยกรรมด้วยการเขียนเองด้วยลายมือ โดยไม่ต้องมีพยาน ก็มีผลบังคับใช้ได้ในทางกฎหมาย แต่ความจริงก็คือถึงแม้ว่าพินัยกรรมรูปแบบนี้จะมีผลบังคับใช้ได้ในทางกฎหมายก็ตาม แต่ว่าพินัยกรรมรูปแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาตามมามากมาย อย่างเช่น เมื่อทำพินัยกรรมเสร็จแล้ว เมื่อคุณเสียชีวิตบางทีอาจจะไม่มีพยานเอาพินัยกรรมของคุณออกมาเปิดก็ได้ หรือไม่ถ้าพินัยกรรมมีปัญหาหรือว่าทายาทคนอื่นคัดค้าน ก็จะไม่มีพยานมายืนยันความถูกต้องของพินัยกรรม ว่าคุณเป็นคนทำพินัยกรรมจริง คืออย่างที่รู้กันนะครับว่าคนตายไม่สามารถพูดได้ ก็คือมีแค่กระดาษแผ่นเดียว ดังนั้นผมจึงแนะนำให้ทำพินัยกรรมในรูปแบบอื่นดีกว่า อย่างน้อยก็ต้องมีพยานมายืนยันความถูกต้องของพินัยกรรม แล้วถ้าคุณยังสามารถเดินได้ ยังสามารถพูดได้ หรือว่ายังสามารถออกไปข้างนอกได้ อย่างน้อยๆ ก็ควรออกไปทำพินัยกรรมที่อำเภอ ซึ่งพินัยกรรมรูปแบบนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเยอะ แถมยังมีพยานยืนยันรับรองความถูกต้องในพินัยกรรมอีกด้วย สรุปนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำพินัยกรรมรูปแบบเขียนเอง เพราะไม่มีพยานมายืนยันหลังจากที่คุณเสียชีวิตไปแล้ว